สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งสิพาทุกๆคนมาเลาะเบิงสนามบินนานาชาติกาตาร์เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิงความหรูหราไฮโซของสนามบินกาตาร์เนาะค่ะ สมกับตำแหน่งสนามบินอันดับ 1 ของโลกอีหลีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ความหรูหราไฮโซนี่อันดับ 1 อีหลีเด้อค่ะ เพิ่นก็มีรถหรูมาขายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเพิ่นเอามาขายเนาะค่ะเนาะ สำหรับยี่ห้อใดนี่ก็เบิ่งกันเอาเองเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นรถหรูรถไฮโซเนาะค่ะเนาะ หรูหราอีหลีเด้อค่ะสำหรับสนามบินกาตาร์นี่ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนาสิพาย่างเลาะเบิ่งทั้งเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ อาจสิบ่ทั่วถึงนะคะ เพราะว่าทั้งใหญ่ทั้งกว้างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ส่ายกล้องไปทางใดนี่ก็หรูหราไปเบิดเด้อค่ะเด้อ บ่ฮู้ว่าสิถ่ายมุมใดให้เบิ่งแน่ๆเนาะ นี่นะ นี่ก็อีกคันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นรถไฮโซเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกันเอาเองเด้อค่ะเด้อ สำหรับยี่ห้อรถก็ได้ ผู้ใดมีเงินก็มาจับจองเอาเด้อค่ะ หรูหราอลังการงานสร้างอีหลีสำหรับสนามบินแห่งนี้เนาะ Land Rover เนาะค่ะสำหรับคันนี้
Attention please. For security reasons, any baggage left unattended will be removed by security personnel.
หรูหรา หรูหราอีหลีไฮโซอีหลีเลย มาย่างเบิ่งนี่ก็ตื่นเต้นอยู่คือกันเนาะค่ะ เฮาก็บ่ได้สัมผัสรถหรูพอปานนี้เนาะ นี่อีกคันหนึ่งเนาะ เป็นรถหรูเนาะค่ะเนาะ รถไฮโซเนาะ เถิบไปด้านหลังพู้นเป็นร้านทองเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับสนามบินนี่นะเพิ่นมีร้านทองร้านหยังร้านเพชรร้านหยังขายนะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งไปทีละจุดทีละจุดเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็มาเบิ่งรถหรูรถไฮโซก่อนเนาะค่ะ เชิญจับจองได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมีกำลังพอเนาะ อันนี้ก็เป็นหม่องสนามเด็กเล่นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เอามาไว้ให้สำหรับผู้ใดมีเด็กน้อยเนาะ ลูกเล็กเด็กแดง นี่ก็อีกมุมหนึ่งเด้อค่ะที่มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ ก็อย่างที่บอกเนาะค่ะว่าบ่ว่าสิหันกล้องไปทางใดนี่ก็ หรูหราอีหลีสำหรับ สนามบินนานาชาติกาตาร์นี่ขึ้นชื่อว่าได้อันดับ 1 ของโลกนี่มันเหมาะสมกับตำแหน่งอีหลีเด้อค่ะ สำหรับสนามบินนี่น่ะ เพิ่นได้ตำแหน่งอันดับ 1 ของโลกอีหลี สำหรับสนามบินกาตาร์เนาะค่ะ นี่ เดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่งทั้งเบิดเลยเด้อค่ะ อลังการงานสร้างของเพิ่นเนาะค่ะนี่ สุดยอดอีหลี ตื่นตาตื่นใจไป ทุกหม่องเลย นี่ก็หม่องนั่งพักเนาะค่ะเนาะหม่องนั่งรอเครื่องเนาะค่ะ เทิบมากะ บ่ว่าสิเป็นร้านอาหารร้านเสื้อผ้าร้านกระเป๋านี่มีแต่ของแบรนด์ทั้งนั้นเลยเด้อค่ะสำหรับสนามบินนี่เนาะค่ะเนาะ ของไฮโซอีหลีเพิ่นเอามาขายน่ะ ร้านบอสร้าน กระเป๋าหลุยส์ก็มีเด้อค่ะ มีทุกยี่ห้ออีหลีค่ะ สิพยายามพาย่างเบิ่ง ให้ทั่วถึงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสิทั่วถึงหรือเปล่านี่ก็ ยังบ่แน่ใจคือกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาสิพยายาม ให้เบิ่งทุกมุมเนาะค่ะเนาะ สำหรับสนามบินแห่งนี้เนาะ ตื่นตาตื่นเต้นไปทุกมุมอีหลีค่ะ หรูหรามาก หรูหราจริงๆ พยายามหมุนให้เบิ่งทุกมุมเนาะค่ะเนาะหมุนให้เบิ่งความหรูหราของเขาเนาะค่ะเนาะ ความหรูหราความไฮโซของสนามบินเนาะค่ะเดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนาสิพา ขึ้นไปเบิ่ง รถไฟไร้คนขับเนาะค่ะเนาะ สิอยู่ชั้น 2เนาะสำหรับ รถไฟไร้คนขับน่ะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเนาะ มันบ่มีคนขับอีหลีเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นรถรางน่ะคล้ายๆรถรางนั่นล่ะ แต่ว่ามันหั้งเป็นทรงใหม่เนาะ ทรงหรูหราน่ะ สิอยู่ชั้นบนอีกขึ้นไปอีกเนาะเดี๋ยว Kaikhan Banthung สิพาขึ้นไปเนาะ นี่ล่ะเราขึ้นบันไดเลื่อนนี้ไปแล้วเราสิเห็นเนาะค่ะสำหรับไอ้รถไฟไร้คนขับเนาะ เพิ่นก็เอามา บริการนั่งฟรีเด้อค่ะสำหรับผู้ใดแบบ ขี้คร้านเดินนะเนาะค่ะเนาะจากจุดนี้แล้วไปอีกจุดหนึ่งนะ ถ้าขี้เกียจเดินก็คือ นั่งรถไฟไร้คนขับนี้ได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับสนามบินนี้นี่นอกจากสิมีรถไฟ ฟรีบริการนี่แล้วก็ยังมีรถกอล์ฟอยู่เด้อค่ะสำหรับผู้ใด ขี้เกียจเดินเนาะขี้คร้านย่างนั่นล่ะถ้าเป็นภาษาบ้านเราขี้คร้านย่างนี่มาขึ้นรถไฟนี่ได้เนาะจากจุดนี้นะไปพู้นไปจุดพู้นน่ะ ขึ้นฟรีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ เป็นรถไฟไร้คนขับนะ นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่นะมาแล้วมาแล้ว มันบ่มีคนขับเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่ล่ะ ขึ้นฟรีนะสำหรับ เฮาขี้คร้านย่างเนาะเฮาขี้คร้านเดินนี่เฮาก็ขึ้นนี่ล่ะขึ้นนี่แล้วเพิ่นก็สิไปจอดพู้นอีกไกลๆพู้นเนาะ นี่ล่ะ รถไฟเนี่ยก็สิแล่นไปแล่นมาอยู่นี่ล่ะ บ่ได้เสียตังค์เด้อค่ะขึ้นฟรีเด้อค่ะเด้อ เป็นรถไฟไร้คนขับเนาะค่ะบ่มีคนขับ สิมีสองฝั่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ สิมีสองฝั่งน่ะตีคู่กันมาเนาะ ถ้าสายนั้นขึ้นสายนี้ก็ลงสายนี้ลงสายนั้นก็ขึ้นเนาะค่ะ นี่ล่ะสำหรับคนขี้คร้านย่างเนาะขี้เกียจเดินเนาะเราก็ สามารถมาขึ้นรถไฟตรงนี้ได้เนาะ เป็นประตูอัตโนมัติเนาะค่ะ ออกไปแล้วเนาะค่ะ สำหรับรถไฟไร้คนขับที่อยู่สนามบินนานาชาติกาตาร์เนาะค่ะ แล้วก็สิไปจอดอยู่พู้นล่ะอยู่สิ้นสุดอยู่อีกไกลๆพู้นล่ะ ก็สะดวกสบายดีเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมาก็ลองมานั่งเบิ่งก็ได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคือเพิ่นให้นั่งฟรีเนาะค่ะเนาะสำหรับรถไฟ ไร้คนขับเนาะ เดี๋ยวเราสิย่างมาเบิ่ง อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเป็นมุมไฮไลท์ของสนามบินนี่ล่ะก็คือ ตัวหมีสีเหลืองตัวนี้เนาะค่ะเนาะผู้ใดมาก็ถ่ายรูปนำเนาะค่ะเนาะก็เป็นเอกลักษณ์ ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของกาตาร์เพิ่นเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นเอามา ให้ทุกๆคนได้ ถ่ายรูปถ่ายคลิปก็ว่าไปเนาะค่ะ นี่ หมีเนาะค่ะ ปี 2022 เนาะค่ะ นี่เพิ่นก็เปลี่ยนปีเปลี่ยนอิหยังไปตามปีนี่ล่ะ สำหรับผู้ใดเดินทางปีใดเพิ่นก็มีเปลี่ยนไปตามปีเลยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งความไฮโซหรูหราของสนามบินกาตาร์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง หันกล้องไปมุมใดก็หรูหราอีหลีค่ะหรูหราอีหลี ยอมรับของเขา นี่ก็อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มีแท็บเล็ตมีโทรศัพท์เนาะค่ะ แล้วก็มุมทำงานก็มีให้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เฮ็ดงานเฮ็ดหยังนี่เพิ่นก็สิมีมุมทำงานให้คือกันเนาะ อันนี้คือร้านทองเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งร้านทองเนาะซึ่งก็อยู่บ่ห่างไกลกันนะจากค่ายรถนะแนมไปก็สิเป็นค่ายรถอยู่เนาะค่ะเนาะนะที่เห็นนั่นล่ะ ร้านทองร้านจิวเวลรี่เนาะค่ะนี่นะ งามงามเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง หรูหรางามคักงามแน่ มาเบิ่งทองเพิ่นเด้อ โคตรของโคตรนะงามของงามนะเว้าก็เว้า เบิ่งแหน่ โอ้ยเนาะ พู้นน่ะ หรูหราคักหรูหราแน่สำหรับสนามบินกาตาร์ สมกับตำแหน่งอีหลีค่ะพ่อแม่พี่น้องสมกับตำแหน่งอันดับหนึ่งของโลกอีหลี สำหรับสนามบินนี้นะ ดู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  ดูความหรูหรา โอ้ยมีแต่เส้นงามๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็มุมข้างล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับข้างบนก็เป็นรถไฟไร้คนขับนั่นล่ะตอนนี้เรามาอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ เราย่างเบิ่งข้างล่างเนาะค่ะ นี่ก็เป็นมุมเด็กเล่น ของลูกเล็กเด็กแดงเนาะผู้ใดมีลูกมีหลานก็เอามาปล่อยไว้กับตุ๊กตานี่ล่ะ เด็กน้อยก็มักมักเด้อค่ะ มักมาเล่นสไลเดอร์มักมาเล่นอิหยังกับพวกหุ่นพวกนี้เนาะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะ ในการ ดูแล เด็กๆเนาะค่ะเนาะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะสำหรับ สนามบินนานาชาติตรงนี้เนาะ นี่เพิ่นสิมีรถกอล์ฟบริการเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดขี้คร้านย่างนี่สามารถบริการใช้รถกอล์ฟก็ได้คือกันนะ ก็ เว้าภาษากันให้รู้เรื่องน่ะ เพิ่นก็ มีบริการเนาะค่ะนี่ เจ้าสินั่งจากไสไปลงไสนี่เพิ่นมีบริการนะสำหรับรถกอล์ฟ มีฮอดรถไฟฟ้าไร้คนขับแล้วก็มี รถกอล์ฟบริการเนาะ มีทุกสิ่งทุกอย่างอีหลี <laughs> สำหรับสนามบินแห่งนี้เนาะ ก็เก็บคลิปมาฝากทุกๆคนเนาะค่ะเนาะไก่ขันบ้านทุ่งเองก็มีโอกาสได้ มา ต่อเครื่องอยู่นี่เนาะ ต่อเครื่องอยู่สนามบินกาตาร์นี่เราก็เลยได้ มีโอกาสได้เก็บคลิปมาฝากทุกๆคนเนาะค่ะ
Security reasons, any baggage left unattended will be removed by
ที่เห็นอยู่นะก็เป็นรถไฟนั่นล่ะค่ะ รถไฟไร้คนขับนั่นล่ะ แต่ว่าเรายืนอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะไก่ขันบ้านทุ่งเองก็มีโอกาสได้มา อย่างที่บอกแหละมีโอกาสได้มาต่อเครื่องอยู่นี่เนาะก็เลยได้เก็บคลิป สนามบินแห่งนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็พามาเบิ่งความหรูหราอลังการ ความไฮโซของสนามบินนานาชาติกาตาร์นี่ล่ะ เพิ่นขึ้นชื่อว่าได้ สนามบินที่ดีอันดับหนึ่งของโลกนี่มันก็เหมาะสมกับตำแหน่งของเพิ่นอีหลีนะ เท่าที่ย่างเบิ่งนี่มันเหมาะอีหลีกับตำแหน่งนี้น่ะ ยกให้เลยล่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งนี่ก็ยกให้เลยล่ะ เบิ่งแหน่ บ่ว่าสิย่างไปทางใดนี่ก็ หรูหราอีหลี หรูหราไฮโซอีหลี ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกการติดตามสำหรับมื้อนี้นะไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ สิลากันได้ตรงนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Attention, please. For security reasons, any baggage left unattended will be removed by security personnel.